ครับวันนี้พามาดูชุดพร้อมขายกันอีกแล้วนะฮะ เป็น Black Tent นะฮะ แต่เป็นขนาด สองคูณสาม เมตรนะครับผม ในชุดก็จะเป็นเต็นท์ สองคูณสาม นะฮะ มีกันสาด สอง เมตรครับผม แล้วก็มีผ้ายางข้างนะฮะ เป็นผ้ายาง สาม เมตรครับผม แล้วก็มีหญ้าเทียมครับผม มาดูแต่ละอุปกรณ์นะฮะว่าใช้งานกันยังไงครับผมครับ เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะครับผม เริ่มตั้งแต่หญ้าเทียมขนาด สองคูณสาม เมตรครับผม ก็ดึงมาประมาณนี้ครับผม ก็ เต็นท์ขนาดนี้เป็น สองคูณสาม นะฮะ มีสองจั่วครับผม ดึงออกมาจากเต็นท์ประมาณกองประมาณนี้ครับผม แล้วก็คลุมด้วยผ้านะฮะ ตัวนี้เป็นผ้า ซี ดี ห้า สีดำนะครับผม ตะเข็บเป็นสีขาวครับผม การคลุมผ้านี่คลุมคนเดียวก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าสะดวกก็ใช้สองคนฮะ แต่ถ้ามาหน้าร้านเราจัดการขั้นตอนนี้ให้ครับผม แต่ละมุมก็มีตีนตุ๊กแกแบบนี้ครับ ใส่ทุกมุมให้ให้ครบเลยฮะ ทั้งสี่มุมครับผม ตัวนี้ผ้าผมเลือกใช้ย่อ Easy Light นะครับผม ตรงช่วงระหว่างตรงกลางตัวนี้ก็มีตีนตุ๊กแกด้วยฮะ ทำให้ผ้านี่รั้งค่อนข้างตึงครับผม ดึงมาประมาณนี้ครับ ฝั่งที่เห็นด้านข้างที่สองจุดนี่คือด้านสามเมตรครับผม ทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยก็เป็นฝั่งสองเมตรนะ ตัวนี้ก็ดันขึ้นไปก็ล็อกแล้วครับ ลูกปืนก็ทำงานปกติครับ ดันขึ้นไปเลยครับ แค่นั้นเองฮะ หลังจากนั้นก็ปรับความสูงครับ ขึ้นมาที่ความสูงขั้นแรกครับผม อันนี้ก็เรียบร้อย กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับผม สวยๆฮะ ข้างในสีดำแบบนี้นะครับผม ประกอบก็เป็นเหล็กครับผม ตัวนี้เราใส่ผ้ายางข้างนะครับผม ผ้ายางข้างตัวนี้มีเชือกตลอดแนวเลยครับผม แต่ส่วนด้านล่างไม่มีฮะ เป็นขนาด สาม เมตรนะฮะ สูง สอง เมตรครับผม สินค้าตัวนี้ก็มาใหม่ฮะ เดิมทีจะเป็นผ้ายางใสขอบสีนะ แต่ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสีพื้นทั้งทั้งชิ้นเลยครับผม เป็นผ้าเบอร์ ซี ดี แปด ครับผม ด้าน สอง เมตรก็มีนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ที่รีวิวไปด้าน สาม เมตรครับผม ด้านบนก็ผูกฮะ ด้านข้างก็ผูกแบบนี้ครับผม บางรุ่นมีเป็นตีนตุ๊กแกมานะฮะครับผม หลังจากที่ติดผ้ายางข้างเรียบร้อยก็เป็นประมาณนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นผ้าเบอร์เดียวกับผ้าเต็นท์เลยนะครับผม ต่อไปเป็นกันสาดขนาด สอง เมตรครับผม ตัวเต็นท์ สองคูณสาม เมตรเนี่ย เราจะเลือกใส่กันสาดทางด้าน สาม เมตรก็ได้ สอง เมตรก็ได้นะฮะ แล้วแต่ลูกค้านะครับผม ตัวนี้จับคู่กันอยู่ฮะครับผม ออกมาจากกล่องก็ประมาณนี้ครับ เหล็กก็จะมีอยู่หกชิ้นฮะ ตัวนี้ก็สวมเข้าไปฮะ นี่ตัวนี้คือแขนรับของกันสาดครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปแบบนี้เลยครับ ลูกค้าไปที่บ้านก็ประกอบเองอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ไม่ไม่ยากนะฮะสำหรับขั้นตอนการติดตั้งครับผม ตัวประกับนี่ก็รัดกับตัวขาเต็นท์ประมาณนี้ครับ แล้วก็รัดหางปลาให้แน่นครับผม เนี่ยกะประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็ปรับสูงต่ำได้ แล้วเวลาจะแนบปิด ตัวกันสาดก็แนบลงกับกับตัวเต็นท์ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับผม ติดทั้งสองฝั่งครับผม เราก็มายึดผ้ากันสาดครับ ขั้นตอนยึดผ้ากันสาดก็เหมือนผ้ากันข้างนะครับผม ผูกอย่างเดียวครับไม่มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากครับผม ดึงผ้าเต็นท์ขึ้นไปนิดนึงฮะตรงขอบผ้าจะได้ผูกง่ายครับผม ผูกให้สูงนิดนึงฮะ ก็ผูกมุมก่อนเลยฮะ แล้วก็มาเก็บตรงกลางครับผม เนี่ยแล้วก็ไล่ผูกไปครับ นี่มองมาจากด้านในก็ค่อนข้างสวยนะฮะ ดำทั้งชุดเลยครับผม ลูกค้าลองจินตนาการดูจะขายอะไรก็ลองดูนะครับผม ตัวสีดำนี่ก็ตอบโจทย์ครับผม ตัวนี้ก็สวมเหล็กแป๊บเข้าไปด้านหน้าของกันสาดครับผม เหล็กตัวนี้ยาว สองเมตรครับผม เสร็จปุ๊บก็สวมตรงแขนรับนะฮะ แล้วก็ติดลูกยางปลายทั้งสองข้างครับผม เป็นนั้นเสร็จขั้นตอน ดึงขึ้นมาประมาณนี้ครับ แล้วแต่ชอบเลยครับผม ถ้าแดดร้อนก็ดึงต่ำลงนิดนึงฮะครับผม แล้วแต่ว่าช่วงแดด มาระดับไหนฮะ ก็ก็ปรับเอานะครับผม โต๊ะที่เห็นตัวนี้เป็นโต๊ะขนาด ความยาวเมตรยี่สิบนะฮะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนตรงนี้ด้านสองเมตรก็วางโต๊ะเมตรยี่สิบ ตัวนี้เป็นโต๊ะเมทัลชีทตัวพระเอกของเรานะครับผม กว้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับผม ตัวนี้ขายดีสุดๆครับผม ผมมาจับคู่กันนะฮะ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนี่มีโลคมแต่ละตรงข้างแผ่นให้เรียบร้อยแล้วครับผม ตัวมีตัวเหล็กปลดอย่างนี้ด้วยครับผม ตัวเหล็กล็อกไว้ฮะ กันขายืดออกมาครับผม มีขาสามชิ้นนะครับผม ดึงออกมาแล้วก็ดันบานพับแบบนี้ครับผม เสร็จแล้วฮะ ข้างล่างมาประกอบกัน ออกมาก็สวยๆแบบนี้แหละครับผม เต็นท์สองคูณสามนะ ประกอบด้วยกันสาดสองเมตร ผ้ายางสามเมตร โต๊ะเมทัลชีท เมตรเจ็ดสิบแปดกับเมตรยี่สิบ สวยๆเลยครับผม ลูกค้าสามารถแยกซื้อได้นะฮะ ตัวนี้เราจัดแบบเต็มๆให้ดูฮะว่าจัดร้านหน้าตาเต็มๆออกมาประมาณไหน สนใจทักมานะครับผม โรจน์พาณิชย์ชลบุรีสาขาศรีราชาและสาขาบางแสนครับผม